สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มากินข้าวนำจินนะ กับข้าวจินแล้วมีอย่างโอ้เต็มถาดเลยพี่น้องน้ำพริกน้ำ มี เห็นป่ะจ๊ะ มีน้ำพริกปลากระป๋องแล้วก็ นี่เมนูใหม่ก็คือ น้ำพริกหมู น้ำพริกหมูสับนะจ๊ะนี่ผัดผัดผัดกระเทียมเจียวแล้วก็ใส่พริกป่นจ้ะ แล้วก็มี ดักแด้นี่ไงดักแด้ของชอบ <laughs> แล้วก็มีข้าวเหนียว ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบเนี่ยเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้จินยังไงก็ขอบคุณหลายๆค่ะเห็นบ่จะนี่เห็นอยู่หรอกเนาะนี่น้ำพริกหมูจินเอาเผ็ดน้ำพริกหมูผัด กินกับผักบักแตงบักเขือคือเก่าละจ้ะบักทั่วผักคะน้าเอ้ยผักกวางตุ้ง มากินกันเลยจ้ะ จินหนึ่งข้าวเหนียวนะจ้าเนี่ย มากินกันเลยจ้า น้ำพริกปลากระป๋อง ดักแด้ น้ำพริกหมูก็ง่ายๆพี่น้องเจียวกระเทียมแล้วก็เอาหมูลงผัด หมูสับ แล้วก็ใส่พริกป่นรสดี ซีอิ๊วขาว น้ำตาล กินได้เลยจ้ะ หมูสับ กินอยู่กลางบ้านเลยจ้ะมื้อนี้ ออกไปข้างนอกบางมือมันล้มล้ม ลมแห้งคัก มันมีคลิปหนึ่งที่จินกินส้มตำ ถามว่าลมดีไหมมันก็ลมดีอยู่จ้ะ อืม จะเป็นแบบเนี้ย เพื่อนอาจสิบ่เห็นนะจ๊ะเนาะ มันแสบอยู่ จินว่ะ อืม กินกับบักเขือกินกับแตง ดักแด้ กินไปวัดกินกินซื้อดักแด้มา ข้าวเหนียวกินกันหนึ่งเองนะจ้าเนี่ย น้ำพริกหมูสับ อืม อืม ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าแซ่บๆ กินว่ามันแซ่บเด้ ตักเลย อันนี้ก็น้ำพริกปลากระป๋องจินเห็ดเหลือ มีสามน้ำพริกเลย <laughs> อันนี้มันจะคุยบ่ได้เนาะจ้ะ ดักแด้ กินกับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บเนาะอยู่บ้านนอกกินมักกิน <laughs> จะเป็นเด็กน้อย ไม่เหลือนี่บ่ได้ ถ้าน้ำพริกอ่อง มันก็จะมีบะเขือเทศบ่จ้ะอันนี้มันบ่มี เป็นน้ำพริกผัด อืม มีสองน้ำพริกเลยวันนี้ กวางตุ้งอ่อนๆเลย ข้างนอกบางมือก็ล้มล้มพี่น้อง บางมือก็บ่ค่อยล้ม แต่ถ้าลมล้ม ลมแห้งอีหลี ลมสุดยอดอะ อืม ดักแด้ บักแตงก็อ่อนดีดี บักเขือ อืม กินผักเลยแล้ว กับข้าวยุคโควิดนะจ๊ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปน้ำพริกหมูผัดผักเต็มถาดเลยจ้า มีดักแด้ มีน้ำพริกปลากระป๋องนะจ๊ะ กินกับอิ่มแล้วเนาะจ้า จังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบเนี่ยเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ กินอยู่แบบกลางบ้านเลย <laughs> เดี๋ยวไปข้างนอกเดี๋ยวลมมันสิกระเจิงหมดอีกพี่น้อง กินทายแต่ในบ้านเพราะอีหยังไปข้างนอกบางเทื่อมันลมแห้ง เดี๋ยวมื้อใดถ้าบ่แห้งกินก็สิไปนั่งกินอยู่ข้างนอก เดี๋ยวสิไปนั่งกินอยู่บ่อปลายเบิ่งเนาะจ้ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ